สินค้ากล้องนาฬิกาข้อมือรุ่น วี สาม สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็จะมี หนึ่ง หม้อแปลงชาร์จไฟ สอง กล้องนาฬิกาข้อมือรุ่น วี สาม สาม เม็ดมะยมกันน้ำ สี่ สาย ยู เอส บี เอาไว้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ห้า แผ่น ซี ดี Driver หก คู่มือจากโรงงาน เจ็ด ใบรับประกันสินค้า แปด คู่มือภาษาไทยแบบละเอียดมีทั้งหมด สอง แผ่นนะฮะ อ่านแล้วเข้าใจง่าย อ่านแล้วสามารถใช้งานกล้องนาฬิกาข้อมือได้ทันที เรามาดูกันที่ตัวเครื่องครับ สเปคของเครื่องเนี่ย มีหน่วยความจำภายใน สิบหก จิกนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อป สามารถบันทึกวิดีโอได้ต่อเนื่องยาวนาน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นาที ภาพวิดีโอเป็นแบบ Full HD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ภาพออกมาชัดเจนมากครับรุ่นนี้ มีฟังก์ชันในส่วนของการถ่ายรูปและการบันทึกเสียงอย่างเดียวด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาเอาไปใช้งานจริงๆ จะเป็นในส่วนของบันทึกวิดีโอต่อเนื่องครับ เรามาดูกันที่หน้าปัดฮะ จะมีกล้องอยู่ที่ตำแหน่งเลขหกนาฬิกาตรงนี้ ที่ตำแหน่งเลขสี่ ห้า เจ็ด แปด ตรงนี้ จะเป็นรูของดวงไฟอินฟราเรดเอาไว้ถ่ายในที่มืดนะฮะ ที่ตำแหน่งเลขสองนาฬิกากับสิบนาฬิกาที่เม็ดมะยมตรงนี้นะฮะ จะเป็นปุ่มสั่งการ ที่ตำแหน่งเลขสามนาฬิกาตรงนี้ สามารถดึงออกมาแล้วหมุน เพื่อปรับเข็มนาฬิกา แล้วดันเข้าไปเหมือนเดิมก็จะเหมือนนาฬิกาทั่วไป ที่ตำแหน่งเลขแปดนาฬิกาตรงนี้นะฮะ จะมีเม็ดมะยมตรงนี้ จะมีรูเป็นรูไมโครโฟนนะฮะ สำหรับให้เสียงเข้าไปในคอม ในตัวเรือน หมุนเม็ดมะยมตัวนี้ออกมาได้นะฮะ เพื่อเอาไปเปลี่ยนกับตัวเม็ดมะยมกันน้ำตรงนี้ เม็ดมะยมกันน้ำตรงนี้ใช้เวลาที่เราจะใช้นาฬิกาข้อมือเนี่ยไปลุยน้ำที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอย่างเช่น การลุยฝนนะฮะ กล้องนาฬิกาข้อมือเนี่ยสามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะฮะ อย่างเช่น การล้างมือ การที่น้ำกระเซ็นโดนตัวเครื่องหรือว่าการลุยฝน แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไปดำน้ำได้นะฮะ หรือว่าเอาไปว่ายน้ำไม่ได้เลย น้ำสามารถที่จะเข้าตัวเครื่องได้ มาดูตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่งเลขเก้านาฬิกาเม็ดมะยมตรงนี้ ถอดออกมาได้ครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของ ที่ใส่ของแจ็ค ยู เอส บี ครับ นี่ให้เราเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วนำปลายสายอีกด้านหนึ่งไปเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ก็จะเห็นข้อมูลเหมือนแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยววิธีการใช้งานเป็นอย่างไร เราไปดูกันครับ
เรามาดูวิธีการใช้งานกล้องนาฬิกาข้อมือ วี สาม อันดับแรกเปิดเครื่องให้ กดที่เม็ดมะยมตำแหน่งเลขสองนาฬิกา ตรงนี้นะฮะ ค้างไว้หนึ่งวินาที เพื่อเป็นการเปิดเครื่อง ไฟสถานะจะโชว์ขึ้นมา แล้วกระพริบ สามครั้งแล้วดับ เครื่องจะทำการบันทึกวิดีโออัตโนมัติ ตอนนี้กำลังบันทึกวิดีโออยู่นะครับ หยุดบันทึกวิดีโอกดปุ่มเดิมสองครั้งติดต่อกันแบบนี้ หนึ่ง สอง ไฟสถานะจะโชว์ค้าง ตอนนี้เครื่องได้ทำการเซฟวิดีโอเรียบร้อยแล้ว และกลับเข้าสู่โหมด standby พร้อมการใช้งาน ถ้าต้องการที่จะบันทึกวิดีโออีกหนึ่งครั้ง ให้กดปุ่มเดิมหนึ่งครั้ง ไฟสถานะจะกระพริบระดับ ในระหว่างที่เครื่องบันทึกวิดีโออยู่ ถ้าต้องการที่จะเปิดดวงไฟอินฟราเรดถ่ายในที่มืด ให้กด ที่เม็ดมะยมที่ตรงกับเลขสิบนาฬิกา ตรงนี้ค้างไว้หนึ่งวินาทีแบบนี้ ไฟสถานะสีแดงจะกระพริบระดับ จะเห็นดวงไฟอินฟราเรดทั้งสี่ดวงโชว์ขึ้นมา ดวงไฟอินฟราเรดไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ แต่กล้องจะสามารถมองเห็นได้ ปิดดวงไฟอินฟราเรด กดปุ่มเดิมค้างไว้หนึ่งวินาทีแล้วปล่อย หยุดบันทึกวิดีโอกดที่ตำแหน่งเลขสองนาฬิกา สองครั้งติดต่อกัน หนึ่ง สอง ตอนนี้เครื่อง หยุดบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้ว และทำการเซฟไฟล์เรียบร้อยแล้ว ปิดเครื่อง กดที่ตำแหน่งเลขสองนาฬิกาค้างไว้ ไฟสถานะสีแดงจะกระพริบระดับ ตอนนี้เครื่องได้ทำการปิดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของฟังก์ชันการถ่ายรูปและก็ การบันทึกเสียงอย่างเดียว ลูกค้าสามารถดูได้ในคู่มือภาษาไทยครับ ต่อไปมาดูวิธีการดูข้อมูลนะฮะ อันดับแรกให้ถอดเม็ดมะยมที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกาออกมา จะเห็นรู สำหรับเสียบแจ็ค ยู เอส บี ตรงนี้นะฮะ ให้เสียบเข้าไป เสียบไปให้สุดนะ แล้วก็นำปลายสายอีกด้านหนึ่งที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เชื่อมต่อแล้วไม่ต้องลง driver นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โอ เอส ของ Windows หรือว่า Mac สามารถที่จะ มองเห็นได้เลยโดยไม่ต้องลงครับ ไปที่ My Computer เสร็จปุ๊บ จะพบกับ ไดรฟ์ใหม่ครับ เป็นไดรฟ์ของนาฬิกา คลิกเข้าไป ก็จะพบกับไฟล์วิดีโอที่อยู่ด้านในฮะ ขอฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มพร้อมบริการหลังการขาย สวัสดีครับ